สบายดี มื้อนี้ออกมาสวนออกมากะเสตมาเบิ่งหมากม่วง อยู่ห้องหลายเบื่อโควิดนี่ออกมานอกเบิ่งหมากม่วงนี่ โอ้ เป็นตาแซ่บแท้น้อหมากม่วงนี่เนาะ สวนเกษตร ไอ พี เค Farm เนาะ ฟาร์ม ไอ พี เค Farm โอ้หมากม่วงนี่หน่วยใหญ่แท้เป็นตาแซ่บหมากม่วงอีหยังน้อนี่ โอ้ย ทำหมากม่วงเขาหล่นบ่ได้บ่ได้ดึงเด้อจับซื่อๆแล้วมันหล่นเองเด้อนี่นะบ่ได้ตั้งใจเด้อบ่ได้ตั้งใจจะเอาหมากม่วงเขาเด้อจับซื่อๆแล้วมันเลยหล่นเองบ่เกี่ยวเด้อปะไว้นี่เด้อ ฮ่าฮ่าปาโธ่หมากม่วงนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะหมากม่วงอีหยังน้อหน่วยใหญ่แท้ว่าปาโธ่หมากม่วงไผได้เคยกินหมากม่วงนี่เนาะ นี่สุกแล้วสีเหลือง อันนี้ก็สิเป็นหนองปลา ออกมาเล่นอยู่สวนมื้อนี้นะ มื้อนี้ออกมาเล่นอยู่สวน อยู่ห้องหลายเบื่อ อยู่ห้องล้าๆบ่มีหยังเฮ็ด ออกมาเล่นอยู่สวนเลาะกินหมากม่วงเลาะอยู่สวนนี่นี่ มีแต่หมากม่วงหน่วยใหญ่ๆนี่ มะนาวไผเคยกินหมากอันนี้ส้มขนาด ส้มหลายหมากนี่หมากอิหยังบ่รู้ชื่อรู้แต่ว่ามันส้มนี่ใหญ่อีหลีพี่น้องหมากม่วงหมากม่วงใหญ่อีหลี จับบ่หมดมือนี่ ใหญ่อีหลีหมากม่วง <laughs>